องค์ชายก่อนกระหม่อมจะหุบปาก ขอกระหม่อมถามอะไรสักคำจะได้หรือไม่ ว่ามา มีข่าวลือในวังตลอดว่าหยุนกุยเหยาให้ความยำเกรงพระพันปีแคว้นหยุนอย่างมาก ตอนนี้ดูเหมือนว่าไม่เป็นเช่นนั้นเลยอะแบบนี้กระทบต่อแผนการของเราหรือไม่พี่คะ หยุนกุยเหยา เจ้าชักบังอาจเกินไปแล้วนะ ถึงเชิญหยุนเจี้ยนจะเป็นตัวประกันที่แคว้นฉีส่งมา แต่อย่างไรเขาก็เป็นถึงองค์ชาย เจ้าบังคับขืนใจให้เขาเป็นชายคนโปรด ไม่คิดถึงผลที่ตามมาบ้างเลยหรือไง เจ้าอิจฉานะอะไรนะ ข้านอนกับเชิญหยุนเจี้ยนแล้ว เจ้าคงอิจฉามากจนอกจะแตกตายอยู่แล้วมั้ง เจ้าพูดเหลวไหลอะไร ไอ้ยา หรือเจ้าไม่ชอบเขาหรือไง ข้าได้ยินว่าเจ้าหลงรักเขามาตั้งครั้งแรกพบหน้าเลยนี่ แต่ว่าอุปสรรคติดอยู่ตรงสถานะตนก็เลยไม่กล้าชิดใกล้เขา ขณะเจ้ากำลัง ลังเลอยู่ เขาก็เข้ามาผูกมัดคนในอุดมคติของเจ้าเรียบร้อย ทั้งยังจัดเต็ม อีก3 วัน 3 คืน พอคิดแบบนี้เจ้าจะอิจฉาข้ามันก็เป็นเรื่องปกติ เฉินหยุนเจี้ยนมีใบหน้ารูปงามขนาดนั้นร่างกายเขาแข็งแกร่งทรงพลังมาก ทั้งเอวที่เล็กของเขาแข็งแกร่งมากเช่นกัน เฮ้ยหยุดพูดหุบปากเดี๋ยวนี้ องค์หญิงใหญ่สามารถพูดคำเหล่านี้มาได้อย่างไร เจ้าก็จะไร้ยางอายก็เรื่องของเจ้า แต่ราชวงศ์หยุนพวกเราจะต้อง มาไร้ยางอายด้วยงั้นเหรอ <coughs> ท่านย่าใจเย็นใจเย็นๆก่อนเพคะ ดังนั้นท่านย่าควรคืนสุดที่รักของหม่อมฉันมาได้แล้ว ท่านโฮสพระพันปีโกรธจนความดันจะพุ่งอยู่แล้ว โฮสไม่เบาลงหน่อยเลยเหรอ แค่บอกว่าห้ามฉันฆ่าคนแบบลุบลัวพวกเขามีจิตใจย่ำแย่เอง ฉันพูดไม่กี่คำเขาก็โกรธมันไม่ใช่ปัญหาของฉันละ ข้าไม่สนว่าอยู่ข้างนอกเจ้าจะโง่แค่ไหน เรื่องมันเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างทั้งสองประเทศ ความประมาทเลินเล่อเล็กน้อยสามารถก่อให้เกิดข้อพิพาทระหว่างทั้งสองประเทศได้ จะทำให้เกิดหายนะเช่นนี้ แม้พ่อของเจ้าจะไม่สนใจแต่ข้าจะต้องลงโทษเจ้าอย่างรุนแรง ท่านย่าก็พูดตลกไปแล้วไม่มีการข่มขืนและความอัปยศอดสูใดๆทั้งสิ้น หม่อมฉันก็พูดทั้งหมดแล้วแบบนั้นเราเรียกว่าความรักซึ่งกันและกัน ยังจะเล่นลิ้นไม่เลิก เข้ามาไปตามองค์ชายสามแห่งแคว้นฉีออกมา เป็นแบบนี้ได้ไง มาดูกันซิว่าครั้งนี้เจ้าจะเล่นลิ้นยังไง นางทำอะไรนะ ใครเป็นคนทำ อาการบาดเจ็บแย่กว่าตอนที่ฉันรักษาเสียอีก แล้วงานหนัก3 วัน 3 คืนของฉันไม่กลายเป็นแค่เลี้ยงหมาเหรอ ยุนกุยเหยาเมื่อครู่เจ้าพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความรักซึ่งกันและกัน เมื่อเช้าข้าได้รับคำสั่งให้พาเฉินยุนเจี้ยนออกไป มองดูอาการบาดเจ็บของเขา เจ้าบอกว่าเจ้าไม่มีเจตนาดี แต่ตอนเนี้ยไม่ว่าเจ้าจะพูดอะไรมากแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้น เจ้าเป็นคนพาเขามา